สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้นะครับ เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงอาการป่วยครับโควิด สิบเก้า ของมิเกลอาร์เตต้านะล่าสุดประกาศออกมานะ อาร์เซน่อลแถลงอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงดึกที่ผ่านมาว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือใหญ่ของพวกเขาติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ อันนี้คืออย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำที่มีการบอกว่ามีสามแข้งดัง ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดเชื้อโควิด สิบเก้า อาการ น่าจะติดนะครับ แต่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าสามแข้งดังกล่าวเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา ซึ่งก็เป็นนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีการแยกตัวออกไปกักไว้แล้วที่บ้านนะครับ ตามคำแนะนำของแพทย์ไม่ให้มาปะปนกันนะ แต่ที่ยืนยันอย่างเป็นทางการในพรีเมียร์ลีกอังกฤษคนแรกตอนนี้คือมิเกลอาร์เตต้านะครับ ก็ อาร์เตต้าเนี่ยเพิ่งจะพาอาร์เซนอล ไปลงแข่งฟุตบอลยูโรปาลีกเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วกับโอลิมเปียกอสนะครับในฟุตบอลยูโรปาลีกนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราจับข่าวมาเชื่อมโยงกันก็คือเจ้าของทีม Nottingham Forest ซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของทีม โอลิมเปียกอสด้วยนะครับ ก็ เขาไปชมเกมในวันนั้นนะครับอาร์เตต้ามีเชื้อติดจริงนะครับมีการแถลงติดจริงแล้วก็มีการกักตัวออกไป ประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าอาร์เตต้าเพิ่งจะนำลูกทีมแล้วก็สตาฟโค้ชทั้งหมดของอาร์เซนอลนะครับในทีมชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมกันไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เอง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอาร์เตต้าแพร่เชื้อ ไม่รู้ว่าใครจะโดนบ้างนะงานนี้ คือก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอาการมันแสดงออกช้านะฮะคือประมาณ สิบสี่ วันโดยประมาณใช่ไหมอย่างเป็นทางการที่เขาบอกนะครับก็อาร์เตต้านี่ก็ประมาณ สอง สัปดาห์พอดีเลยหลังจากแข่ง ยูโรปาลีกเสร็จ ระยะเวลาก็ไล่เลี่ยกันกับเจ้าของ Nottingham Forest นะครับมารินาคิสนะเจ้าของทีมซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของทีมโอลิมปิกอสด้วยคืออาการแสดงออกในระยะเวลาใกล้เคียงกันประเด็นคือไอไวรัสนี่มันโคตรน่ากลัวที่ว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นพาหะและพาหะก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นพาหะนะฮะเนื่องจากอาการมันไม่แสดงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อันตรายมากนะล่าสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีการสั่งประชุมด่วนแล้วนะครับซึ่งตามเดิมบอกว่าอาจจะ ลงแข่งตามปกติในช่วงสุดสัปดาห์นี้แต่ว่าล่าสุดต้องตั้งโต๊ะประชุมด่วนนะครับลีกอื่นเนี่ยเขา เลื่อนกันไปแล้วนะแต่ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันนี้ต้องประชุมด่วนกันก่อน ข้อสรุปจะเป็นอย่างไรนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่ได้ออกมาพูดนะครับต้องรอการประชุมเสร็จสรรพอีกครั้งหนึ่งถึงจะมีบทสรุปนะครับก็ฝากรักษาสุขภาพด้วยสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเพราะว่าไวรัสนี้อันตรายจริงๆโควิด สิบเก้า นะครับมัน ไม่เลือกนะว่าใครจะเป็น ตอนนี้คือลุกลามไปกระทั่งวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นะ ก็ฟุตบอลอิตาลีก็โดนกันทั่วหน้านะวงการฟุตบอลนะ ไม่ได้เลือกนะเซเลบริตี้คนดัง หรือแม้กระทั่งคนรวยคนจนมันไม่ได้เลือก ตอนนี้คือแม่งเป็นได้หมดทุกคน ฉะนั้นฝากคอบอลทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel Sir'Paak เช่นเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ